าวถึงองค์สี่กษัตราออกจากภาราเข้าเดินดงเออเออ เออละ เออฮะเออ เออ พระเวสสันดรสุง ริยังวงเท้าเธออุ้มองพ่อชาลีอาชมนางมัดสี แม่กาลยาอุ้มแก้วการหา กุมารีออกตามเสด็จเงอเออ เออนะ เออฮะเออ เออ เออ พระสามีเดินจอ ราลี มานายไพรที่พากรบ่อนอาบว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นระยา รุ่งรายรายชานี้น้อยน้อยแล้วมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำพี่รายอยู่บนยอดยางบังหวนพระทัยให้ระคางคิดถึงสุรางที่เคยเลี้ยงซ้อนเอ่ยแจ้วแจ้วว่าเสียงแววสนองสำเนียงชนีวอนรำเรียกผัวโวยว่าผัวโวยทำไม บ่โหยก้อยประปวนชื่นใจ บางลาวลิงข้างละบางก็เหล่าลิงลมก็ลอยกลิ้งกลลม ตามลมพระพรายมาจากตาโก เออ เออนะ หาเออเออเออ เออ เหมือนเราทั้งสี่ มาเดินพรายไม่เห็นจะมีใคร ละมาติดตามต่อยเป็นเวรซ้ำเป็นกรรมพลลอยสาดหายเลื่อนลอยจากภารา มาสีเอ้ยแม่สาริกา ส่งเสียงจ้า ช่างน่าฟังว่าสา ริกา ที่นอกวางมันส่งเสียงดัง วังเวงพรายที่ผากรบนอาบว่าเย็นเย็นเย็นตะละเย็นเย็นเย็นรายา รุ่งรายรายสี่กษัตราก็ลากละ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 ลายเข้าสู่พงไพร เอยพนา ดอนเออเออ เออนะ เออหาเออ เออจบแล้ว